ครัวกลางทุ่งสวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ ครัวติดดินครับผม ติดดินกับบรรยากาศลมๆเพราะว่า มันจะหนาว ใส่ปีใหม่ครับ ก็เลย อยากลมๆแรงหน่อยครับนะครับเบิ่งเมนูมื้อนี้ นี่ครับผมจิ โอ้ ไงเขาไว้แท้ ลูกชิ้นปลาครับผม กับบักแตงโมเคยกินซั่วแตงโมบ่ครับผมก็สิ บ่ได้กินโดนแล้วผมก็สิซั่วแตงโมครับผม เมนูบ้านๆง่ายๆครับขูดก่อน ต้มน้ำนี่สิลวก ลวกลูกชิ้นครับ ยำ นูง่ายๆ ที่จริงมันต้องเอาตอกด้วยครับ ตอก ใส่พริกผงข้าวคั่วนะครับน้ำปลาแดก คืออยากกินหยังกันนี่แหละครับผมกะ ซื้อมาเฮ็ด ไปหาเซฟอยู่ครับ บ่เห็นจะแพงใด อีกหลังเดือนหลังปีใหม่ครับตึกแหครับผม ให้น้ำมันบกลงอีกเล็กน้อยก่อน ยำลูกชิ้นปลาครับผมใส่พริกป่นนะครับ พริก พริกดิบบ่มีผมจะใส่พริกนี้ครับเอาแบบแดงๆเลยเผ็ด นี่ครับปลาร้า ใส่กับ ซั่วแตงโมครับ เดี๋ยวผม ลวกพอประมาณผมก็จะลวกเส้นพอครับวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นจักครึ่งหนึ่งครับ บ่ได้กินโดนแล้วมื้อแลงก็ออกหาออกล่าคือเก่าล่ะครับแต่ว่ามันก็เป็นแต่ลมหนาวนะครับ เป็นแต่หนาวมากๆวันนี้ กะว่ามันสุกก็เซาครับ ขออภัยหลายนะครับเด้อเสียงลม เอาผมลวกเรียบร้อยครับนี่ก็ลวกเรียบร้อย อืม อร่อยมาก ผมผมมีพริกสดใส่อันนี้แหละครับ แบบใหม่ ซั่ว โอ้คือเป็นตะเพ็ดแต่ แสบดังเลยครับ ผงชูรส ปรุงพร้อมกันเลย โอ้ตะเพ็ด แสบ ดังไหมครับ กินอายอันนี้ผมใส่ผิด นี่ยำ น้ำมะนาวครับ อืมลมครับ น้ำเตรียมดองครับ ใส่ยำ ถุงละห้าบาท เพราะว่าผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมจะใส่น้ำกระเทียมดอง อุ้ย ยังตัวนี้ครับน้ำน้ำปลาแดกใส่เล็กน้อย แต่บ่ใส่ยำหรอกครับ เดี๋ยวมันจะนัวนัวโพด <laughs> ใส่พริกผงสูตรใหม่ครับ ให้บอกให้บอกผมมี ลืมซื้อพริกสดมาครับผม ต้นอยู่หน้ากันนี่แล้ว นะ เดี๋ยวไปพาไปซิมกันเลยครับ ซั่วแตงโม ซั่วแตงโมต้องให้บ่าวหอยนะครับเฮ็ดเฮ็ดซั่วกับ กับเป็นก้อยเห็ดตาโลแซ่บอีหลีเราเฮ็ดแซ่บ สองเมนูนี่แหละเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ กัดแล้วครับ เดี๋ยวอีกเครื่องนึงนะครับในหม้อนี่แบ่งคนละครึ่ง ซั่วแตงโมด้วยกันครับ เลยกินโดนก็แซ่บเลย ใส่ปลาแดก โอ้บ่คือกันด้วยนะครับกับใส่พริกสดเนาะ บ่เป็นหยังครับแซ่บคือเก่า อืม อืมตะเกียบ ใส่เส้นหน่อยพุ่นครับ เส้นมือละ ขออนุญาตเอาเส้นได้นี่ก่อน ผมชอบเส้นหน่อย น้ำหมักครับผมแซ่บ คือเก่า ซั่วแตงโมแซ่บครับครับ เริ่มอยู่แล้ว อืม ดูเหรอครับพี่ อืมรายการรายการ อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ โหอิ่มคัก อิ่มคักหลายเด้อครับผม โอ้ ขออนุญาตเหยียด ท้องให้ข้าวกัน ลมพักแท้มื้อนี้ เออ โอ้ แน่นท้องเลยครับ แต่ว่าหิวข้าวไวแท้เด้อหั่น กินจั่งสิอิ่มไวอยู่แต่ว่าหิวข้าวไว นี่แหละครับ อีสานบ้านนา ความสุขแบบบ้านๆ ยามมื้อแลงพู้นล่ะครับจั่งสิพบพ้อกับทีมงาน ช่วงนี้ก็ได้ออกมาเบิ่งงัวล่ะครับคือเก่าล่ะ นอนเล่นอยู่ทุ่งจักหน่อยก็เอางัวเข้าคอกแล้วครับค่ำแล้วแดด แดด แดดลมลมตกแล้ว ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อติดตามทีมงานบ่าวไทบ้านบ่าวพันธุ์พื้นเมืองไปตลอดครับผมอยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับ